แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่ทางที่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่ทำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ สองใจนะคะเป็นเพลงทักทายกันก่อนในช่วงแรกนะคะเปิดเวทีมานะคะนะลูกค้าที่อยากจะฟังเพลงแนวอื่นนะคะหรืออยากจะฟังเพลงอะไรก็แนะนำเข้ามาได้นะคะสวัสดี
ครับ นะ
แฟนเพจ วัดเทพเมี่ยงปลาเผาจากทางบ้านด้วยนะคะนะขอเพลงกันเข้ามาได้นะจ๊ะ นะคะวันนี้พวกเราก็บรรเลงเพลงกัน1 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะอยู่กันยาวๆจนถึง4 ทุ่มเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะขอเพลงก็บอกน้องๆพนักงานได้เลยนะคะน้องๆก็จะ
ฮะ
เขียนใส่กระดาษมาให้เรานะคะไม่ต้องลุกมานะคะนั่งดื่มนั่งทานกันสบายๆบรรยากาศที่นี่ก็โล่งโปร่งสบายนะคะนะปลอดภัยแน่นอนนะคะนะเปิดมา
ครับ ก็ ฮะ
ยังไงบ้างวันนี้
ไม่มีอะไรครับผม
ไม่มีอะไร
ดีใจกับคนที่ถูกหวยด้วยนะครับ
แน
ชมตัว่เองก็เป็นนะเราเนี่ย
มึงถามที่ในร้านมีใครบ้างถูกหวย
มีอยู่แล้ว
นี่
ส่วนใหญ่คนที่ถูกหวยจะเป็นคนหน้าตาดีสักนิดนะครับ
จ้า
ชมตัวเองรอบสองก็เป็นเว้ย
ไม่ใกล้ไม่